สวัสดีครับ ในที่สุดบทสรุป สามสิบสอง ทีมสุดท้ายที่จะลงทำศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่างศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์กันได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทีมเต็งที่เป็นชาติท็อป สิบ ของฟีฟ่าแรงกิ้งนั้น ต่างยกขบวนมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติบราซิล เบลเยียม ฝรั่งเศส อาร์เจนตินา อังกฤษ ทีมชาติสเปน โปรตุเกส เม็กซิโก และทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมันก็จะขาดไปแค่เพียงทีมชาติอิตาลีแชมป์ฟุตบอลยูโรปีล่าสุดเท่านั้น ที่พลาดท่าพลิกล็อกช็อกโลกตกรอบเพลย์ออฟไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อนอร์ธมาซิโดเนียศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยในวันนี้เราจะมาลองไล่เรียงกันดูว่า สามสิบสอง ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นั้นมีชาติไหนบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ เอ วาย ยี่สิบสี่ กับโปรแกรมพันธมิตร ที่มาพร้อมคอมมิชชั่นมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มียกยอดติดลบ ทำให้คุณมีโอกาสได้รับรายได้ทุกเดือน เงื่อนไขไม่ยุ่งยาก สมัครได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเรามาเริ่มกันที่กลุ่ม เอ นี่คือกลุ่มของเจ้าภาพอย่างทีมชาติกาตาร์ ซึ่งในกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพ ทีมชาติเอกวาดอร์ตัวแทนจากอเมริกาใต้ ทีมชาติเซเนกัลแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพปีล่าสุด ที่นำทัพมาโดยซาดิโอมาเน่ และทีมชาติเนเธอร์แลนด์ภายใต้การคุมทัพของหลุยส์ฟันเกา ที่ในเวลานี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบสอง นัดติดต่อกัน ต่อมาในกลุ่ม บี ประกอบไปด้วยทีมชาติอังกฤษ ทีมรองแชมป์จากศึกฟุตบอลยูโรปีล่าสุด ทีมชาติอิหร่านทีมเบอร์หนึ่งจากทวีปเอเชีย ทีมชาติสหรัฐอเมริกาตัวแทนจากโซนคอนคาเคฟ และทีมชาติเวลส์ที่นำทัพมาโดยแกเรตเบล ที่ล้างอาถรรพ์พาทีมชาติเวลส์ทะลุเข้ามาลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกได้สำเร็จในรอบ หกสิบสี่ ปี ต่อมาในกลุ่ม ซี ประกอบไปด้วยทีมชาติอาร์เจนตินา ทีมแชมป์โคปาอเมริกาปีล่าสุด ที่จะนำทัพมาโดยซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังอย่างลีโอเนลเมสซี่ ทีมชาติซาอุดิอาระเบียตัวแทนจากทวีปเอเชีย ทีมชาติเม็กซิโกทีมเบอร์หนึ่งจากโซนคอนคาเคฟที่อยู่ในอันดับเก้าของฟีฟ่าแรงกิ้งปัจจุบัน และสุดท้ายทีมชาติโปแลนด์ที่จะนำทัพมาโดยสุดยอดดาวยิงอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ต่อมาในกลุ่ม ดี ประกอบไปด้วยทีมชาติฝรั่งเศส ทีมแชมป์เก่าในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ทีมชาติออสเตรเลียตัวแทนจากทวีปเอเชีย ทีมชาติเดนมาร์กที่จะนำทัพมาโดยกัปตันอย่างคริสเตียนอีริกเซนที่คัมแบ็กกลับมาติดทีมชาติหลังจากเกิดเหตุการณ์ช็อกวูบหมดสติไปในศึกฟุตบอลยูโรปีที่ผ่านมา และสุดท้ายทีมชาติตูนิเซีย ตัวแทนจากทวีปแอฟริกาที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกเป็นปีที่สองติดต่อกัน ต่อมาในกลุ่ม อี ประกอบไปด้วยทีมชาติสเปน ทีมม้ามืดพลังหนุ่มภายใต้การคุมทัพของหลุยส์เอริเก้ และทีมชาติคอสตาริกาที่จะนำทัพมาโดยสุดยอดผู้รักษาประตูอย่างเคเลอร์นาบาส ทีมชาติเยอรมนีอดีตแชมป์สี่สมัยของศึกฟุตบอลโลก และทีมชาติญี่ปุ่น อีกหนึ่งความหวังของทวีปเอเชีย ที่ในศึกฟุตบอลโลกปีที่แล้วเกือบเขี่ยทีมเต็งอย่างทีมชาติเบลเยียมตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ต่อมาในกลุ่ม เอฟ ประกอบไปด้วยทีมชาติเบลเยียมทีมอันดับที่สองของโลกในฟีฟ่าแรงกิ้งที่จะนำทัพมาโดยจอมทัพอย่างเควินเดอร์บอยและทีมชาติแคนาดาที่จะนำทัพมาโดยอัลฟอนเซ่เดวิดแบ็กติดจรวดจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งพวกเขาทะลุเข้ามาลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกได้สำเร็จในรอบ สามสิบหก ปี ต่อมาเป็นทีมชาติโมร็อกโกที่นำทัพมาโดยฮาคิมี่แบ็กตัวเก่งจากเปเช ส่วนในรายของฮาคิมซีเยกถ้าเกิดว่าเคลียร์ใจกับโค้ชได้ไม่แน่เขาอาจจะมีชื่อติดในทีมชุดนี้เช่นกัน และสุดท้ายทีมชาติโครเอเชียรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่จะนำทัพมาโดยลูก้าโมดริช ต่อมาในกลุ่ม G ประกอบไปด้วยทีมชาติบราซิลอดีตแชมป์โลกห้าสมัยและยังเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของโลกในฟีฟ่าแรงกิ้งขณะนี้อีกด้วยและทีมชาติเซอร์เบียที่จะนำทัพมาโดยสุดยอดกองหน้าอย่างดูซานวลาโฮวิชดาวยิงค่าตัวเจ็ดสิบห้าล้านยูโรของสโมสรยูเวนตุสทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทีมขาประจำจากทวีปยุโรปและทีมชาติแคเมรูนทีมอันดับที่สามจากศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด และกลุ่มสุดท้ายในกลุ่ม H ที่ประกอบไปด้วยทีมชาติโปรตุเกสทีมม้ามืดที่จะนำทัพมาโดยซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดทีมชาติกาน่าตัวแทนจากทวีปแอฟริกาที่จะนำทัพมาโดยโทมัสปาเตมิดฟิลด์ตัวเก่งจากอาร์เซนอลทีมชาติอุรุกวัยตัวแทนจากทวีปอเมริกาใต้ที่มีแนวรุกสุดโหดอย่างเอดิสันคาวานี่หลุยส์ซัวเรสและกองหน้าหนึ่งร้อยล้านยูโรคนล่าสุดของลิเวอร์พูลอย่างดาร์วินนูนเยสและสุดท้ายเป็นทีมชาติเกาหลีใต้อีกหนึ่งตัวแทนจากทวีปเอเชียที่จะนำทัพมาโดยดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างซนเฮืองมิน และสุดท้ายนี้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์จะเริ่มระเบิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศในวันที่ สิบแปด ธันวาคมของปีนี้ โดยคู่เปิดสนามจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเซเนกัลที่จะนำทัพมาโดยซาดิโอมาเน่ที่จะลงทำศึกกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่จะนำทัพมาโดยเวอร์จิลฟานได ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์คิดว่าปีนี้ชาติไหนจะคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไปได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ